ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กวันนี้เดิน วันที่สองรอบที่สองแล้วนะคะ ไป เราจะเดินไปเมื่อกี้รอบแรกไปถึงโรงเรียนนะคะ กลับมา นี่จะไปอีกรอบที่สองนะคะ ฝึกเดิน ออกกำลังกายแม่ทั้งแม่ทั้งลูก อะไรก็แวะกินหมด อะไรก็แวะกินได้ทุกอย่างนะคะ
เออ
ไปเดิน เดินเดินเดินแบงเดิน เดี๋ยวค่อยกินลูกอ๋อตอกแต๊กจะกินกล้วยบ่โอ้โอ้โอ้กินโทรศัพท์
โอ้ย
เอาแต๊กนะ แม่น่ะให้ลูกกิน เลยได้แม่นี่ เดิน
โอ้ย
ค่อยเดินใจเย็นๆกระถางก็ล้มไปแล้วนะคะ รอบแรกนี่คือกลับมาถึงบ้านนี้ นี่คือฝีมือตอกแต๊กนะคะ เอาขาขึ้นเหยียบแล้วก็กระถางต้นไม้ก็ล้มลง ดีแล้วไม่แตกบาดขา นี่ไปรอบสองนะคะ อะไรก็แวะกินได้หมด อร่อยหมด
เออ
เออค่อยๆไปลูก
เออ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เออ
เออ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 เจอเจอเจอเอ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 อ
เออ
ไปเดิน เดินลูกเดิน
เออ
นี่นะคะ ตาก็อยู่บนหัว ไปแล้ว เด้กล้วยกล้วยเขาเด้อต้นไม้ต้นกล้วยไปไปเดิน
อืม
โอ้ตอกแตกอยากกินกล้วยป่ะ
เออ เออ
อ่าของนี้ของหนูตอกแตกอึ๊บอืมเออลูกหนึ่ง เออเจอเจอค่อยๆไปลูกไป
เออ
รอบสองนี่ไหมเธอ ฮะ
ห้าหกเดือนแล้ว
เออ
ตั้งแต่สู่โควิดได้เกิดไว้
ตั้งแต่โควิดไม่ได้ออกจากบ้านเลยตาเอ้ย โควิดก็ลืมหมดแล้ว
ดวงไอ้กา
ตวง ตกใจตันนนตื่น
กาจุ ก็ใส่นั่นนี่ เดี๋ยวดูไง
ไปไปไปเดินเดิน
เออ
ไปก็กินได้หมดนะคะแหมเก็บมะละกอเขา
ไอ้เบงโอ้ยเบงแดงงอเสียง งอนี่ฮะ
โดนไม่เลี้ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะคะ อืม
เออ
อ่ากินก่อน
ผักเนาะ
พักก่อนแป๊บหนึ่ง
ผัก
พักกินหญ้าก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเดินต่อนะคะ วันนี้จะเดินไกลหน่อย รู้สึกหิวแล้วลูกแล้วตอกแตก ตอกแตกหิวแล้วแต่กินกล้วยตลอดทางนะคะไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้กิน
ถอยถอยถอยผักมา ถอย
ถอย ไปแค่นี้แหละไป
โอ้เยี่ยมฮะ เนี่ย เอ๊ะเป็นไม่วันทุกครั้ง
เอ้ หิวหิวอะหิวอะหิวอะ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 กินไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้พยายามเอาเอาปากไปกัดเอานะคะ ไปรถมาด้วยข้างหลัง โอ้ให้เขากินก่อน กินก่อน อร่อยมากนะคะหญ้า อุ้ยอร่อยกว่ากล้วยปะลูก กล้วยก็อร่อยแล้วยายแต่หนูอยากกินหญ้าผสมมั่งไป ไปเดิน ไปเดินลูกลูกอ่ะเดิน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 
ปวด
เดี๋ยวเหยียบขวดเด้อนั่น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 ขวดขวด
ไอ้หน้าหนาเนี่ย
ไปแบงค์อ่ะ ไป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 
ปวดเฮ้ย
ไปเดิน
เออ
ไป เดินแล้วนะคะ อืมร้อนบ่ลูกอ่ะร้อนร้อนอ่ะ เป่าเป่าไปเดินเดินเดิน เดินเดินเออเออเออเจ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 อ เจอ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 
เฮ้ย
ไปเดิน ค่ะ
เจม
นก
เจมปวดเจมมาเลย
นี่นกนะคะนี่ จะจับนกบ่อ้าไปไป
แดง โอ้
ไปไปเดิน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 
เฮ้ย
เดินลูกเดินเดิน
มันเลือดไฟยาตัวเซ่
ไม่เหลียวเลยเนี่ย วันหลังตาจะพาไปกินทุ่งนาเด้อ เดินให้มันชินกับ หมู่บ้านกับรถกับเรือ กับสิ่งทุกสิ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะกลัวเขาจะตกอกตกใจวิ่งหาแม่เขาวิ่งอีกนะ กิน ต้นไม้เขามันรู้ต้นอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นนางกวักนี่ไม่ได้เลยคัน เดินเดินไปเดินไปเดินไป
เออ
นู่น ยายโกะไปไหนแล้วนู่น ไปเดินเดิน
อยู่แล้ว
ยายโกะไปอีกแล้วพระไหม อันนี้ รอบที่สองแล้วนะคะรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่าน้องต๊อกแต๊กจะร้อนและเหนื่อยแล้วนะคะ ดูไม่ค่อยเท่าไหร่ ร้อนแล้วบ่ลูกเหนื่อยแล้วบ่อ่ะได้กินกล้วยอ่ะได้ยายป้อนกล้วยอ่ะ งอแงแล้วงอแงแล้ว อ่าป้อนกล้วยอ่ะอืมไป เดินเดี๋ยวค่อยกิน
โอ้ย เออ
นี่ ไปไกลอีกแล้วนะคะวันนี้ รอบที่สองก็จะไปถึงโรงเรียนเหมือนกันค่ะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าโรงเรียนรอบสอง ต้องดูก่อนติดตามนะคะดู ออกลมแล้ว ลมออกจาก ท้องแล้ว ออกเด้อฝั่งนู้นออกเด้อ เฮ้ยเยอะเยอะอยู่ไหนไว้มานี่เร็ว ดันหาป้าได้หายาย มามามา อี ถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะคะ ไปเดิน ค่อยๆไป
เออ
นักเรียนกำลังเลิกได้น่ะ นักเรียนก็เลิกรถก็เยอะนะคะ
อะเอ
แน่ แบง
กลมมามาเชียน
กินหมดทั้งแม่ทั้งลูกนะคะแวะ ตลอด
โอ้ยเออ
แวะตลอดทาง อืมเป่าแล้วเป่าแล้ว นักเรียนก็เลิกแล้วนะคะวันนี้ อืมอืมไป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 เยอะเยอะ
ไม่เอารอยที่ยาว
น้ำแมว
โอ้ยค่ะ
ไปโอ้กินกล้วยบ่ลูกอ๋อกินกล้วยกินกล้วย กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย
เร็วเร็วขี่สร้างเร็ว
มามากินกล้วยเร็วเร็ว อ๊บ กินกล้วยอ่า กล้วยนะคะ นักเรียนก็เลิกแล้วรถก็ค่อยเริ่มเยอะแล้ว พาน้องถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะคะวันนี้ รอบสองก็ได้กลางหมู่บ้านแล้วนะคะเอ้ยเอ้ยเศษกระดาษ
เก็บ เออ ไปเออเออ
อืมกินอะไรก็ไม่รู้
เออ
เออร้อนแล้ว
เออ
ร้อนแล้ว รถก็เยอะแล้วรถก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ
เออ
นี่นักเรียนเลิกแล้ว นักเรียนคนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
เออ
คนเขาเลิกเรียนต๊อกแต๊กไปโรงเรียนนะคะวันนี้ นักเรียนครูเขาไม่รับ นานมาอีกแล้วคนดื้อ อืม มาอีกแล้วนี่ เอออืมไปไปเหยียบกระถางยาย <laughs> เหยียบกระถางยาย
เนี่ยมองไปดิ้งโบโอ่งไหม มึงตอกแตก
อืมอ่า ให้รางวัลคนเก่งกินกล้วย ละนั่นเศษกระดาษด้วย ไม่กิน
โอ้ มาดูดีแล้ว เที่ยว
นั่น ปุ่น ผู้ใดทักผู้ว่าโชคทวีเขาว่า อนุบ่ มาแต่โรงเรียนเฮ็ดจังไดล่ะโอ้ โดนเตะแล้วตอกแตก อ่ะนี่ อึบอืม อู้แบงค์ทำไมเตะลูก ดังแต่ หืม
กลาง เอา
ขี้ก่อนเอาขี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้
แบง เฮ้ยแบงค์มันเตะลูกเด้
อืมอืม
เอออึแล้วอึแล้วให้ลูกอึก่อนแป๊บหนึ่ง
เออแต่อันนี้
เออเออเจอเจอเจอ
จะจะแต่
เออเจอเจอเด้อลูกเจอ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 
โอ้
เจอจำนะลูกนะ เอาแบงค์เอา ให้เขาฉี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เข้าหมู่บ้านก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเสียง
เออ
ดังกระลุกปกเป๊กนะคะ เราจะพยายามให้ต๊อกแต๊กชินกับเสียงทุกสิ่งทุกอย่าง ชินกับการเดินชินกับวัวกับควาย ชินกับเด็กๆทั้งรถทั้ง เสียงอะไรต่างๆที่ดังเขาจะได้ชินนะคะ อ่าอึยังไม่สุดเลย อืม อึ๊บอืม
ลองเรียนสัก โอ้ย
อึ๊บอืม อึอืม
ตา
แม่ก็จะคอย เคลียร์ตลอดนะคะเคลียร์ เอาขาเคลียร์ลูก
โอ้ย นอนบนตั้งกัน
เออมันบัดมาเกเกเก
อ่าร้านค้าแล้วส่งมาพยา
ได้ยิน <laughs> ได้ยินร้านค้าเขาเรียกเยอะวิ่งเข้าไปหาร้านเขาทันที มาเยอะเยอะทางนี้ อึ๊บ
ไปแล้วเรา
นี่ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
โอ้
วันนี้เก่งมากเลยเดินมาถึงโรงเรียน กลับแล้วบ่ พักก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
นั่นแหละโอ้ยโอ้ยผมเอง นี่ก็เขาเนี่ยเขาเลย
อ่านิ่งเฮาเออนี่กินกินเออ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 
เขาเออ
เอา
อืม
เอา
ไอ้ลึกพอ
ไอ้มันกระดุกกระดิกมันมาอยู่เป็นสุข อืม
ลากลากไปส่งไปละไปเยอะ
อืม พักก่อน
ดงแต่กระเต้า
พักก่อนถึงโรงเรียนแล้วนะคะนี่คือโรงเรียนนะคะ อันนี้เก่ง นักเรียนนักนักเรียนไม่เข้าโรงเรียนได้วันนี้ เสียงไก่ อืม เหนื่อยแล้ววะเนี่ย ไปกลับแล้วไปเดินทางกลับแล้วนะคะกลับบ้านแล้วถึงโรงเรียนนะ รอบแรกก็ถึงโรงเรียนรอบที่สองก็ถึงโรงเรียน
นอนบุญแกมว่าได้เลย
จ้า จากเกษตรไป เอาไม่มีอะไรโอ้มากินกินอ้อยกินอ้อยแล้วลูก โอ้เฮาขอบคุณค่าก่อนขอบ